สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณวึงแหว่งได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ผู้จัดการตัวจริงของนักแสดง
คือจำที่ผมพูดได้เมื่อคืนไหมครับว่าวันนี้เขาจะมีการแถลง เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาจะมีการไป ปรึกษาหารือกันนะครับ ผมวิธีการ หลบหลีกและหลีกเลี่ยงผมนะครับผมก็เห็นได้แล้วแหละนะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับผม
ตรงนี้เป็นนักข่าว เป็นนักข่าววันนี้ ชื่ออะไร ขอดูบัตร ตอนนี้เมกาบี้เป็นนักข่าว
ตอนนี้นะครับพี่เน่งนะครับ ก็มาดูบัตรนักข่าวแมงกะบี้นะครับ
วรรณศักดิ์เรืองวงศ์
อืม
โอเคไป
ครับ
กลับบ้านละ
โอเคครับ
แต่คือท่านทนายเขาจะให้
อ่ะสรุปว่าทนายก็ไม่ให้
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า สถานที่ส่วนตัวหรือไงขอดูบัตร พี่ๆบอกตรงๆนะ ผมผิดหวังกับความรู้ของพี่มากเลยนะวันนี้ จุดที่พี่ถามเป็นที่ของใครบ้านพี่หรือเปล่า มีสิทธิ์อะไรมาขอดูบัตรเขา ไม่ใช่วังดงดอกนั่นเองจะได้มาตรวจสอบคนอื่นได้ ใหญ่ครับประเทศ ใช้สิทธิ์อะไร มาเฟียชัดๆใหญ่จริงๆขอดูบัตรด้วย มีสิทธิ์อะไรมาขอดู ยิ่งใหญ่มากสื่อน่าจะเล่นคนนี้นะคะ ขุดให้ชาวโลกได้รู้ ขยับจนเป็นมาเฟีย ผู้กำกับบทที่แท้ทรู สารรูปนึกว่าเป็นกาดหน้าผับ จบปริญญาอะไร ฮ่าฮ่าฮ่ามาเป็นรปภ.ศาล เจ้าของนาตัวจริง แต่นี่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารใช้สิทธิ์อะไรเหรือเจ๊ที่มาขอดูละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะเนี่ย ทรงเสียแต่พฤติกรรมมาเฟีย มาดพอปันกันกับบักพล แค่อดีตเด็กเสิร์ฟน้ำร้านเมืองนอกคุยว่าจบนอก อดีตเป็นช่างโรงพิมพ์ที่แมนฮัตตันมาดูบัตรจะเอาไปทำบ้าง เป็นเราเราไม่ให้ดูมันเกี่ยวอะไรด้วย ใช้อำนาจหน้าที่อะไรที่จะไปขอดูบัตรคนอื่น เขาคิดว่าค่าตัวแพงไหม เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายสมเกียรติกันต่อนะคะ โดยทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สด พูดถึงประเด็นที่ทางด้านของเต็นจะมีการแต่งตั้งทีมทนายแอดเวนเจอร์เพื่อที่จะไล่ฟ้องช่องต่างๆเพื่อที่จะหารายได้มาช่วยในประเด็นในการจ้างทนาย เอาเป็นว่าเราไปรับฟังทนายสมเกียรติมีการพูดถึงประเด็นนี้กันเลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ เข้าใจไหมครับ นะฮะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครมาจากไหน นะครับผมไม่รู้หรอกว่าเจ๊จะใหญ่มาจากไหนผมไม่รู้หรอกว่าเจ๊จะมีความรู้มาจากไหน ผมไม่รู้หรอกว่าเจ๊จะเป็นเซลแมนหรือจะเป็นอะไรมาผมไม่ทราบแต่ผมอยากให้เจ๊พิจารณาเรื่องการทำ YouTube ใหม่ การทำ YouTube ต้องใจกว้างๆโดยเฉพาะช่องเจ๊เป็นช่องสาธารณะ ถ้าเจ๊ไม่อยากให้ใครมาต่อว่าต่อขานเจ๊ก็ปิดเป็นส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าแมนๆหน่อย นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นขนาดป้องเหน่งขุนช้างดาวอังคารน่ะ เจ๊ดาวอังคารไปด่าเขาซะเละตุ้มเป๊ะเขายังอยู่ได้เลยเขายังหายใจเข้าแล้วก็ยังหายใจออกอ่ะ แต่รู้สึกช่วงนี้เจ๊หัวใจไม่ค่อยปกติสินะ แล้วหายใจไม่ค่อยทั่วปอดไม่ค่อยเต็มท้องไม่ทั่วท้อง ได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวด เดี๋ยวเจอลาเต้ปั่นสักแก้วหนึ่งก็ไปเหมือนกันคอยรู้ แต่ลาเต้เขารออยู่นะ รู้จักเต้ถุงแดงไหม เดี๋ยวเจอลาเต้ปั่นร้อนๆสักแก้วหนึ่งนี่นะรับรองฟื้นเลย นะ เอาถุงแกงด้วยนี่เขาฝากแกงไว้กินด้วยเป็นไงเจอปู่ถุงแกงด้วยเป็นไง นะครับผมขอเรียกร้องไปยังเจ ดาวอังคารนะครับว่า ความคิดเห็นโง่ๆอย่าเสนอ ถ้าจะเสนอต้องออกตังค์ด้วยอย่ามัวแต่ขอ ผมฟังแล้วผมรับฟังไม่ได้แม้จะพูดเหมือนดูดี แม้จะเหมือนพูดดูดีอะนะครับแต่จิตใจมันต่ำเพราะว่าเจ๊กำลังยุให้คนไปทำร้ายคน เจ๊ควรจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เป็นการพูดจาเป็นกลางๆจะอวยก็อวยไปแต่อย่าด่าคนอื่นอย่าด่าโป้งเหน่งอย่าด่าคุณช้าง นะครับ นะ เจ๊พยายามจะแก้ตัวไง เจ๊ไม่ได้โชว์ skill ความจริงไง เจ๊พยายามจะแก้ตัวว่าเราเนี่ยทำถูกแล้วเรามาถูกทางแล้วพอโดนสหบาทาเข้าไปท่านบอกมึน นับ8ยังไม่ลุกเลยครับ มึน นะ ครับเพราะฉะนั้นเจ๊จะต้องพิจารณาความสามารถของตัวเองถ้า เป็นที่ปรึกษาไม่ได้ก็ลดลงไปเป็นพลทหาร อย่าอาจหารกลายมาเป็นขุนพล จงถอยตัวเองกลับไปเป็นพลทหารแล้วก็ไปนั่งเลียแข้งเลียขาเพื่อเอาอะไรได้ มีใครโกงผมนะฮะไม่ยอมกดไลค์ให้ผมครับใครโกงผมไหมครับเนี่ย กดไลค์นะครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวความมันมันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้น คิดก่อนจะพูด เจ๊ดาวอังคาร คิดก่อนจะพูดและไอ้วลีดาวอังคารนี่เป็นวลียอดฮิต ถือกำเนิดมาจากเจ๊ล้วนๆถือกำเนิดเกิดขึ้นมาจากเจ๊ดาวอังคารแล้วก็แตกลูกแตกหลาน นะครับมาที่ดาวอังคาร มีการแพร่พันธุ์ นะครับ คุณเกะกะเดี๋ยวส่งให้ผมหน่อยนะฮะส่งให้จอนนี่และจอนนี่ส่งให้ผมก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง จัดขบวน แนวความคิดใหม่ นะครับอย่าใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือหาตังค์ แม้มีการพูดด้วยนะ ลุงจะได้กลับมามากกว่านั้นอันนั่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 น นะมีการพูดด้วยนะเหมือนกับจะเอาคดีความไปการไปเรียกค่าเสียหายกับคนที่เขามาเล่น YouTube คุณไม่มีกลิ่น คุณกำลังด้อยค่าตัวเองแนะนำสิ่งที่ผิดๆให้กับบุคคลที่เขากำลังจะจมน้ำแล้วคุณเอาเท้าของคุณกดหัวเขาลงไปอีก มิน่าถึงถูกปลดระวางไง นะครับ มีใครส่งอันนี้ให้เขาหน่อยเอ๊ะมีใครส่งน้ำใบบัวบกให้เขาหน่อยไหมสัก10 ขวดมาเก็บเงินที่ผม นะครับดูสีหน้าแล้วเหมือนอาการจะช้ำในนั่นน่ะ นะฮะ นะเดี๋ยวสั่งซื้อน้ำใบบัวบกให้นะ10 ขวดกินทุกวันวันละขวด10 วันจะหายนะครับ ดูท่าทางจะพัวเสียหรือช้ำใน หน้าเหลืองๆไม่มีเลือดนะเจ๊โง่เฮงไม่ดีนะเจ๊นะระวังนะระวังนะเดี๋ยวหัวใจวายกลางคอนโดนะไม่เอานะ แล้วอย่าคิดสั้นนะกระโดดคอนโดนี่ตัวใครตัวมันนะเว้ยเฮ้ยเจ๊ ดูท่าทางไม่ค่อยจะมีกินว่ะดูท่าทางสงสัยขายของไม่ได้ ก็เลยมาทำคอนเทนต์แล้วก็มีการรับบริจาคไปก็พอเข้าใจได้ อย่าหาว่าดูถูกนะ อย่าหาว่าดูถูกนะ ผมอาจจะดูผิดก็ได้นะ ผมไม่นิยมครับ ขนาดผมโดนกระหน่ำ summer sale ขนาดไหนผมยังไม่เคยคิดจะตั้งทีมงานทนายเลยทั้งที่ตัวเองเป็นทนายความแล้วก็ไม่มีแนวความคิดจะฟ้องใครเลยอ่ะ นะครับ แต่ถ้ามันมีการล้ำเส้นเกินเหตุจริงๆก็ฟ้อง นะแต่อะไรเล็กๆน้อยๆอย่าเอานิสัยผู้หญิงมาใช้ อย่าเอานิสัยผู้หญิงมาใช้อย่าเอาความเป็นเจ๊ตัวเองมาใช้ ใช้คำว่าแมนแมนให้เป็น